เฮ้ย ส่งอะไรไปวะเนี่ย เราขอโทษที่ทำตัวงี่เง่านะแมวน้ำ เราแค่ไม่อยากให้แมวน้ำต้องลำบาก ต้องมาคอยช่วยเรา เราเสียใจมากเลยที่ทำตัวนั้น เราขอ โอ๊ย เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าบอกว่าแมวน้ำแมวพิมพ์นี่จะได้ปะวะ โอ๊ย ตอนเช้า
เราอ่านข้อความที่คุณวาฬส่งมาให้แล้วนะคะ เรารับรู้แล้วก็เข้าใจทุกอย่าง แล้วเราก็จะทำทุกอย่างอย่างที่คุณวาฬบอกมา
อืม
เราจะยังไม่ยกโทษให้คุณวาฬ แล้วก็จะไม่ช่วยเหลืออะไรคุณวาฬอีก
เราขอโทษนะที่ส่งข้อความไปรบกวน
ยังไม่จบค่ะ เราจะไม่ช่วยเหลืออะไรคุณวาฬอีก แต่เรามีอะไรให้คุณวาฬทำ
วาฬ service
ใช่ค่ะ คุณวาฬต้องทำงานใช้หนี้แมวไหน
เราต้องทำอะไรบ้างอะ
บอกด้วยว่าข้าวสาร15 โลมาแล้วค่ะ
ข้าวสาร15 โลมาแล้วจ้ะ
ไปตรงข้างๆถังแก๊สอะ15 โลเอง
เอง
เงย เดี๋ยวถุงขาดข้าวสารหกหมด ยกขึ้นมาดีๆ อ่ะเร็วๆหน่อย
โอ้ย
อ่ะหยิบเร็วๆน่ะมีแค่สองกล่องเอง
จ้า จ้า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 
บอกด้วยสิว่ามาถึงแล้ว
เราต้องพูดยังไงอะ
วาน service มาแล้วค่ะ
วาฬ service มาแล้วจ้า
แม่ทำงานกันเป็นทีมเลยนะ ไม่ใช่ทีมเจ๊หัวหน้า ลูกน้อง
ตังอยู่ที่เดิมหยิบเองได้เลย
เคจ้า เร็วๆสิ เลย มาเรียกเจกลีมาแล้วค่ะ
เด็กลีมาแล้วค่ะ
ดังๆสิแค่นี้เจกจะได้ยินได้ไง
เด็กลีมาแล้วค่ะ
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้มาแล้วค่ะ
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้มาแล้วค่ะ
ดังๆ
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้มาแล้วจ้า
ว่าแล้วเสียงคุ้นๆเดี๋ยวนี้ทำงานแทนแมวน้ำเลยเหรอ
นะอะอย่าเรียกว่าทำแทนให้เรียกว่า ลูกน้องอุ๋งอะ
แล้วร้านชำอ่ะ
ไอเอฟมันเฝ้าแทนจ้ะ กินได้หมดนะเจก
เออ
ต่อไปร้านนวด
แต่เรานวดไม่เป็นนะ
ไม่ได้จะให้นวด จะให้ติดผ้าม่าน
ฮะ
อย่าหาตัวก็สูงไปติดผ้าม่านไม่ยาก
นี่เขาก็พยายามปรับตัวอยู่อะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้
อืม พอมันเกิดขึ้นกับลูกสาวที่เขารัก มันก็คงยากสำหรับเขาแหละ เราว่าเราเข้าใจเขานะ เพราะก่อนที่เราจะมาเจอชมอะ เราก็เคยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เราเคยพยายามหาเหตุผล ว่าทำไมเราถึงไม่ชอบผู้ชาย แล้วเราจะทำให้ที่บ้านของเราเสียใจหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วอะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ความรักก็คือความรัก มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แล้วชมอะ ทำให้เรามั่นใจในความรู้สึกมากขึ้นนะ ชมล่ะ
เขาก็รู้สึกแบบนี้แค่กับตัวนั่นแหละ
อย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเล่า ถึงจะไม่ใช่เร็วๆนี้ หรือไม่ว่าจะอีกนานแค่ไหน เขาก็จะยังอยู่ตรงนี้นะ
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ
อ่ะค่าตัว
ขอบคุณครับ พี่จ้างผมได้บ่อยๆเลยนะครับ เพราะร้านพี่วาฬอ่ะโคตรสบายเลยแถมได้เงินเยอะกว่าล้างจานให้แม่อีก
อย่าพูดดังเดี๋ยวโดนตี
เออ
ไว้มีอะไรเดี๋ยวเรียกนะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
โหนี่เป็นวันที่ปั่นจักรยานที่เยอะที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยปวดมากเลยอ่ะนี่มาน้ำปั่นทุกวันได้ยังไงเก่ง
ที่ทำก็เพราะอยากได้ยินคำนี้นี่แหละ
พี่ขอโทษนะ
เมื่อกี้คุณวาฬเรียกตัวเองว่า พี่เหรอคะ
พี่ขอโทษนะ และพี่ก็สัญญาว่าพี่จะไม่ทำให้แมวน้ำต้องร้องไห้อีก
แมวน้ำรับคำขอโทษค่ะ แล้วก็ เอาของตัวเองกลับไปด้วย
ขอโทษนะ
ห้ามทำแบบนั้นอีกรู้ไหม หลังจากนี้ถ้าเรียกเราต้องทำยังไงคะ
ต้องมาค่ะ หรือว่าถ้าไม่มา
หลับตาสวมกอด Keep my heart กระซิบบอก you take my love เธอไม่ต้องลุ้นรักเป็นเธอคนนี้ชัวร์ Love for you ใจด้วยหัวใจได้ไหมเธอเดี๋ยวทดแทนด้วยรักเลยเป็นกับเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ใคร ให้หัวใจเธอได้ไหมเธอรีบพูดมาพร้อมรับและเธอจำเป็นต่อใจของฉันต้องการก็แค่เพียงเธอ ใจด้วยหัวใจได้ไหมเธอเดี๋ยวทดแทนด้วยรักเลยเป็นกับเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ใคร ให้หัวใจเธอได้ไหมเธอรีบโอนมาพร้อมรับเลยเธอจำเป็นต่อใจของฉันต้องการก็แค่เพียงเธอ ใจด้วยหัวใจ
พร้อมรับเลย
เพราะรักเธอ
รับหัวใจใช่ไหมคะ
รับค่ะ ร้านนี้มีรักขายหรือเปล่าคะ แมวน้ำเซอร์วิสปิดให้บริการเฉพาะกิจค่ะ หลังจากนี้แมวน้ำจะใช้เวลาทุกวินาทีกับคุณวาฬให้ happy ที่สุดเลย
แม่ไม่ต้องทำอะไรเลย แม่แค่มองเราสองคนเป็นต้นน้ำกับชมพูเหมือนเดิมก็พอแล้ว
เราอาจไม่ต้องซื้อของเข้าร้านแล้วนะ
ทำไมอะคะ ก็อยากให้ไปนะแต่ก็ไม่อยากให้ไปอะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน พี่จะอยู่เคียงข้างแมวน้ำเสมอนะ
ยินดีต้อนรับเธอรับอะไรดีครับ แบบว่าแบบต้องการอะไรบอกฉันมาได้เลย
ก็คนมันรักเธอ ต บยังไงดีนะ เออแบบว่าใจมันเบลอมันเห็นแต่เธอเพลอเป็นไว้วัน
ขยับไปสมกอด Keep my heart กระซิบบอก you take my love เธอไม่ต้องลุ้นรอเป็นเธอคนนี้ sure Love on you
ฝากด้วยหัวใจได้ไหมเธอเดี๋ยวตัวเธอได้รักและเป็นกับเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้นไม่ใช่ใคร
ให้หัวใจเธอได้ไหมเธอรีบโอนมาพร้อมรับเลยเธอจำเป็นต่อใจของฉันต้องการก็แค่เพียงเธอ
ลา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